ซึ่งเป็นเหรียญที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับไหลตรงนี้นะครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งขึ้นไปนะครับคมๆนะครับ โดยเฉพาะเช่นลักษณะโค้ดนะครับนี่นะครับเป็นโค้ดตัวออ่างนะครับออ่างแล้วก็อยู่ในวงกลมจะเป็นเนื้อเกินเป็นติ่ง แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโค คุยโวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเหรียญอ่า เป็นทำเนียบเหรียญนะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร มาแนะนำนำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ หกสิบเก้านะครับเป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่หกสิบเก้าของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ และก่อนนะครับและก่อนจะไปชมคลิปเต็มๆนะครับฝากทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและท่านที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างนะครับการจัดสร้างนะครับสร้างถวายโดยคุณ คุณประมินนะครับอุ่นอุ่นสากลนะครับในงานฉลองศาลานะครับ สร้างศาลาวัดถ้ำขามนะครับปี สองพันห้าร้อย สิบแปด นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็เนื้อที่จัดสร้างนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็สร้างเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงิน มีเนื้อนากนะครับแล้วก็เนื้อสามกษัตริย์ แล้วก็มีนวโลหะนะครับเนื้อนวโลหะแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับแบบนี้นะครับเนื้อทองแดงรมดำ จำนวนการจัดสร้างนะครับแต่ละอ่าแต่ละเนื้อก็ อ่าไม่ได้บุไว้ชัดเจนนะครับแต่ก็น่าจะสร้างน้อยนะครับ อ่าส่วนเนื้อทองแดงนี้ ก็สร้างไว้ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับนี่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้น ครึ่งองค์นะครับหันหน้าตรงแบบนี้นะครับตรงนี้ระบุพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรนะครับ เหรียญรุ่นนี้ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดเป็นโค้ดตัวออ่างนะครับอยู่ในวงกลม จะต่อบริเวณนี้นะครับโค้ดนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ระบุนะครับที่ระลึกในงาน ฉลองศาลาวัดถ้ำขามนะครับสกลนครสองห้าหนึ่งแปดนะครับ อันนี้เป็นชุด อักขระคาถานะครับของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ มาดูการพิจารณานะครับการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับเช่นเคยนะครับอันดับแรก พิมพ์นะครับพิมพ์หน้ามาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าพระอาจารย์ฝั้นนะครับ พิมพ์หน้าแบบนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ ตานะครับตาก็มีเม็ดในตานะครับมีเม็ดในตาข้างในนะครับโดยเฉพาะ ฝั่ง ทางด้านขวามือของเรานี่นะครับตรงเม็ดในตานี่จะเป็นหลุมยุบลงไปนะครับ นี่นะครับเม็ดในตานะครับก็จะเป็นหลุมลงไปนะครับ ส่วนพื้นผิวนะครับ พื้นผิวเหรียญรุ่นนี้นะครับ พิมพ์ด้านหน้านะครับ พื้นผิวช่วงนี้จะเว้าลงไปนะครับ จากขอบลงมาจะเว้าลงไปเป็นแอ่งกระทะลงไปนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับ ผิวด้านหน้านะครับ จะเว้าลงไปนะครับ เว้าลงไปเหมือนแอ่งกระทะนะครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับ ช่วงไหล่ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งขึ้นไปนะครับ คมๆนะครับ โดยเฉพาะเส้นเส้นนี้นะครับ จะคมๆเลยนะครับ ก็จะมี สองสาม เส้นเรียงขึ้นไปตรงนี้นะครับแต่เส้นนี้นะครับที่ติดกับ ใบหูนะครับ จะคมชัดนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ จะพุ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไหล่ แล้วก็ตรงนี้จะเส้นเป็นสี่ห้าเส้นเรียงๆกันของขวางนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงไหล่นะครับ จะเป็นเส้นคมๆนะครับ นี่ครับ เส้นไม่ใหญ่นะครับ คมๆนี่นะครับ เส้นเสี้ยนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นเสี้ยน ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานี่นะครับตรงแก้มแก้มนี่นะครับ ตรงไหล่ตรงแก้มนะครับ มีเส้นวิ่ง เส้นเสี้ยนวิ่ง สี่ห้าเส้นนะครับ จากไหล่ขึ้นไปหา แก้มหาใบหูนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือก็เป็นแท่งนะครับ แท่งคมชัด นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะโค้ดนะครับ นี่นะครับ เป็นโค้ดตัวออ่างนะครับ ออ่างแล้วก็อยู่ในวงกลมสองสามอ่าสองวงกลมนะครับ นี่นะครับ ต้องลงไปเป็นตัวออ่างแบบนี้นะครับ ลักษณะโค้ดนะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับ พิมพ์ด้านหลังพวกตัวอักขระตัวหนังสือพวกนี้ก็คมชัดนะครับ โดยเฉพาะตัวยันตัวอักขระนะครับ พวกหางพวก รอยพวกนี้จะเป็น รอยแกะที่จะมีเนื้อเกินมีเส้นเกินเป็น แหลมๆคมๆนะครับนี่นะครับ เป็นติ่งแหลมๆขึ้นมานะครับ ตัวคำว่าที่นะครับคำว่าที่นะครับไม้เอกก็จะชิดขอบนะครับชนขอบเลยครับ ตัวไม้เอก นี่นะครับ ตัวไม้เอกนะครับคำว่าที่นะครับ ชิดขอบเหรียญเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวหนังสือก็นี่นะครับ คมชัดนะครับ เป็นแท่งคมชัดนะครับ ตัวยันนะครับ ตัวอักขระยันนะครับ หาง พวกนี้นะครับก็มีรอยแหลมๆปลายแหลมๆรอยแกะนะครับ นี่นะครับ ตรงใต้ห่วงเหรียญนะครับ ตรงพื้นบริเวณนี้ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นอ่าเป็นเส้นๆเป็นยุบๆเส้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงขอบตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับ ตรงคำว่าถ้ำนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินออกมาเป็นติ่ง นี่นะครับ ตรงพื้นผิวนะครับ ใต้ห่วงรูเจาะนี่นะครับ ลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเนื้อเกินเป็นติ่ง อ่าแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายมาดูกันที่เบอร์ตัดนะครับ นี่นะครับ รอยบัวตัดนะครับ จะเป็นแท่งฟันเฟืองเป็นแท่งนะครับ นี่นะครับลักษณะบัวตัดนะครับรุ่นนี้นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะบัวตัดนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ อ่านี่นะครับ จะเป็นรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะบัวตัดนะครับ ครับก็เป็นทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นนะครับที่กำลังมาแรงนะครับ ในช่วงนี้เลยนะครับเป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่หกสิบเก้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ